มือคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆนะครับ ทำอุโมงค์ไว้อย่างลึกเลย ลงมาข้างในยิ่งกว่ายานอวกาศนะครับพี่น้อง คล้ายๆยานอวกาศเลย เย็นเจี๊ยบข้างในนะครับ ทำได้สุดจริงๆนะครับ ป๊าด สำคัญคนไทยไม่เคยมองข้ามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตึก ไม่ว่าจะเป็นห้าง ไม่ว่าจะเป็นคอนโดนะครับ เพิ่นก็จะมีระบบความปลอดภัย คือถังดับเพลิงต้องมี อยากให้ลุงทางบ้านที่ว่าประเทศไทยไม่เจริญมาเห็นเด้นะครับ ไปถึงไหนกันแล้วนะครับ สามารถทำเมืองใต้ดินได้แล้วนะครับ เบิ่ง อ๋อ สุดยอดจริงๆนะครับ เห็นแล้วก็ออนซอนจริงๆนะครับ ประเทศไทย สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆ FC baokileng channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้บ่าวกิแหล่งอยู่ที่นะครับ ใต้สถานีรถไฟฟ้าสามย่านมิตรทาวน์นะครับ บ่าวกิแหล่งจะพาพี่ๆนะครับ เดินออกจากสถานีรถไฟฟ้านะครับ ทะลุอุโมงค์ลึกยาว 200 เมตรนะครับ เดินไปทะลุเมืองใต้ดินนะครับ ว่าจะเป็นเท่าไหร่นะครับ เราไปรับชมนำกันนะครับ ตรงนี้ก็ลงมาจากสถานีรถไฟฟ้าแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นไปที่สถานที่ต่างๆนะครับ สามารถไปประตูนั่นประตูนี้ได้นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นออกไปที่จามจุรีสแควร์นะครับพี่น้อง เห็นบ่นะครับ ตรงนี้ออกไปได้ แต่บ่าวกิแหล่งจะเข้าไปที่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางออกเหมือนกันนะครับ กิแหล่งจะพาพี่ๆไปเดินอุโมงค์ทะลุความเจริญนะครับ สามย่านมิตรทาวน์ เข้ามาก็เห็นนะครับ อุโมงค์แทบแตกนะครับ พี่ๆทุกท่าน คนเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อ๋อ ประเทศไทยมีอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ สำหรับผู้ใดจะขึ้นลิฟต์ก็ไปตรงนั้นได้นะครับ แต่บ่าวกิแหล่งจะเดินตรงนี้ไม่ได้ขึ้นลิฟต์นะครับ สุดยอดคนออกแบบ สุดยอดไอเดียนะครับ มีเวลาปิดเปิดนะครับ บ่าวกิแหล่งก็ขึ้นมาจากสถานีรถไฟฟ้าเด้อนะครับ ลงรถไฟฟ้าแล้วก็เดินต่อนะครับ เบิ่ง สีขาวสะอาดงามตานะครับ ป๊าด ประเทศไทยมีอะไรแบบนี้ด้วย เขาบอกว่าตรงนี้นะครับพี่น้อง เดินอุโมงค์ทะลุเมืองใต้ดิน ไปเบิ่งนำกันนะครับว่าทะลุจริงบ่นะครับ โอ้โห เข้ามาแล้วนะครับ อลังการงานสร้างสุดๆนะครับ ป๊อด เมื่อได้มาเห็นนะครับ อุโมงค์ประเทศไทยนะครับ ทำได้ไงนะครับ ตกตะลึงนะครับ พี่ๆทุกท่านไม่คิดว่าจะทำได้ขนาดนี้นะครับ สุดยอดความอลังการนะครับ คนเดินผ่านแต่ละวันเยอะแยะมากมายนะครับ อุโมงค์สามย่านมิตรทาวน์เด้อนะครับ ที่นี่นะครับ โอ้โห สุดยอดความยิ่งใหญ่อลังการของประเทศไทยนะครับ สามารถทำอุโมงค์แบบนี้ไว้ด้วย ป๊าด แต่ละวันคนเดินผ่าน ฝีมือคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆนะครับ ทำอุโมงค์ไว้อย่างลึกเลย ลงมาข้างในยิ่งกว่ายานอวกาศนะครับพี่น้อง คล้ายๆยานอวกาศเลย เย็นเจี๊ยบข้างในนะครับ ทำได้สุดจริงๆนะครับ ป๊าด สำคัญคนไทยไม่เคยมองข้ามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตึก ไม่ว่าจะเป็นห้าง ไม่ว่าจะเป็นคอนโดนะครับ เพิ่นก็จะมีระบบความปลอดภัย คือถังดับเพลิงต้องมีนะครับ ขนาดอยู่ใต้พื้นดินนะครับ ยังมีถังดับเพลิงนะครับ ไม่เคยมองข้ามจริงๆนะครับ ป๊าด ประเทศไทยมีอะไรแบบนี้ด้วย อยากให้ลุงทางบ้านที่ว่าประเทศไทยไม่เจริญมาเห็นเด้นะครับ ไปถึงไหนกันแล้วนะครับ สามารถทำเมืองใต้ดินได้แล้วนะครับ เบิ่ง อ๋อ สุดยอดจริงๆนะครับ เห็นแล้วก็ออนซอนจริงๆนะครับ ประเทศไทย โอ้โห พี่ๆทุกท่าน สุดยอดความอลังการนะครับ ข้างล่างว่า นี่แหละครับพี่น้อง อุโมงค์ลึก ทะลุความเจริญของแท้ ทะลุเมืองหลวง เดินขึ้นไปบ่ฮู้ว่าจะเป็นอะไรนะครับ ว้าว สวยจริงๆนะครับ คนเดินก็หลายเด้อนะครับในแต่ละวัน ป๊าด มีบันไดขึ้นบันไดลงแต่ว่ากิแหล่งสอบนะครับ ขึ้นแบบนี้ ไม่อยากรบกวนคนอื่นนะครับ ป๊าด ขึ้นลงแบบนี้กันเลยนะครับ ประเทศไทยเท่านั้นที่มีแบบนี้นะครับ ความเจริญยิ่งใหญ่ ขึ้นมากอะยังเป็นชั้นใต้ดินอยู่นะครับ เปรียบเสมือนเมืองใต้ดินนะครับ อ๋อ เดินขึ้นมาห้างแทบแตกเลย เป็นร้านขายของ ร้านขายของในห้างนะครับพี่น้องเต็มเลย แต่ละร้านขายดิบขายดีนะครับ กลายเป็นเมืองใต้ดินไปจนได้นะครับพี่น้องแบบนี้ สุดยอดจริงๆ โอ้โห เบิ่งครับ ร้านค้าร้านขายแต่ละร้านเต็มไปหมดเลย สุดยอดมากๆครับ ป๊าด ปะ บอกกันเลยครับว่าพี่ๆขึ้นไปข้างบนนะครับ บนห้างเลยนะครับ อันนี้คือยังอยู่ชั้นใต้ดินเด้อนะครับ ห้างแทบแตกของจริง ป๊าด อลังการสุด เดินอุโมงค์ทะลุความเจริญนะครับ ว้าว ขึ้นมาก็มีเซเว่นอีกนะครับ ทางหน้า เซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ทางหน้าก็มี คนเต็มเหมือนกันนะครับ ตรงนั้นเป็นทางออกห้าง เดินขึ้นมาห้างแทบแตก สุดยอดจริงๆ ว้าว รถเยอะแยะมากมายนะครับ เดินออกมาเป็นแบบนี้ สุดยอดประเทศไทยนะครับ ในความเจริญ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ บ่าวกิแหล่งก็พาพี่ๆ นะครับ มารับชมส่ำนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวกิแหล่งนะครับ ก็เห็นได้ ประเทศไทยสามารถนะครับ ทำห้าง หรือว่าเมืองใต้ดินไว้นะครับ อุโมงค์ใต้ดินนะครับ ที่ยิ่งใหญ่สวยงามนะครับ ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ